สวัสดีครับ พี่น้องแฟนคลับ FC หมอลำเพชรลำเพลินที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้บรรยากาศตอนต่อโชคตื่นตี 5 กว่าๆ 6 โมงเช้าพี่น้อง มาเฮ็ดเวียกหดสวน เอ้า คุณยายคือตื่นแต่เช้า <laughs> ตื่นแต่เช้า
ตื่นแต่เช้าเที่ยวหมาก
เที่ยวหมาก หดสวนก่อน หดสวน หดแล้วบ่ อันนี้ หดจั่งใดพี่น้องเบิ่งเนาะ บรรยากาศตอนเช้า มาหดสวนพี่น้องนะครับ อันนี้ต้นฝรั่งนะครับ ต้นฝรั่งหรือว่าบักสีดานะครับ ผมปลูกเองพี่น้องเนี่ย ได้กินผลได้กินลูกแล้ว อันนี้บักบวบ บักบวบบ่มีค้างก็เป็นหมาก ป๊าด หลายหน่วยเด้นี่ยาย เก็บไปใส่แกงหยัง ป๊าด บักบวบนะ บ่มีค้างนะ ตะลิตนแท้ อันนี้ โอ้ อันนี้จนว่าเฒ่า ป๊าด บักบวบ นี่แหละความอุดมสมบูรณ์เนาะ เก็บไปโลดบ่ ยาย ก็เก็บโลดล่ะ ข้อยออนซอน มันแก่ถิ่มเว้ย พุ้นน่ะ ป๊าด หลายอยู่ตัวนี้ ป๊าด พุ้นน่ะ มันแก่ถิ่ม มันแก่ถิ่มพี่น้อง ป๊าด นี่ นี่ นี่หน่วยหนึ่ง ป๊าด หน่วยนี่แฮงงาม หน่วยนี่แฮงงาม เอานะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเขียอยู่เนี่ย อยู่ดินเด้เนี่ย บ่มีค้างเด้เนี่ย มาเงิดทำมาเงิดแท้ นี่หน่วยหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นแก่แล้ว ป๊าด แม่ใหญ่ คันมันสิเป็นหน่วยมันก็บ่ยากเนาะ <laughs> เอ้า มึงไง พูดน่ะ
โอ้
งามเลย พอแกงหนึ่งพอดี แต่ว่าบ่มีเห็ดใส่เนาะ ซื้อเห็ด แกงใส่อีปูก็ได้ แกงใส่เห็ดก็ได้ นี่พี่น้องถามบ้าน อัน หัวหอมยายงามไปว่าซั่น เขาเจ้าจำได้เบิดเด้ เพีย นี่แหละครับ ต้นหอม อันนี้คือพันธุ์หัวหอมแดงเนาะนะครับ พันธุ์หัวหอมแดง คือสวยงามแล้วนะครับ อันนี้กะเขียวเสวยต่อโชคปลูกเอง งามแล้วพุ่นน่ะ ม่วงอ่ะ ว่าสิหด อันยายลาวว่าลาวหดแล้ว ยายหดทุกต้นละติ ยาย เจ้าหดอันเบิดละติ อันนั้นก็หดแล้วบ่ บักม่วงอ่ะ อันนี้ใบมะกรูดครับ ต่อโชคปลูกเอง อันนี้เป็นคุณมือที่ปลูก มือปลูก ที่มีคลิปปลูกกับยายครับพี่น้อง ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายคลิปเพิ่นว่าอั่น เป็นใดอันต้นหอมปลูกไว้ <laughs> ว่า นี่พี่น้อง อัปเดต อันนี้คือกระเทียม กระเทียมบ้าน กระเทียมไทยเฮาเด้ บ่แม่นกระเทียมจีน อันซุมหัวน้อยๆหอมๆเนี่ย มันจะหอมมาก กระเทียมไทย อันนี้ต้นหอมเนาะ พี่น้องต้องแยกแยะระหว่างต้นหอมกับหัวหอม มันจะคนละอย่างกัน ต้นหอมนี่คือไว้ถ้ากินต้นกินใบ ไว้ใส่ลาบใส่ก้อยนะครับ นี่คือต้นหอม บ้านผมเอิ้นผักบัวเลย แต่ว่านี่หัวหอมใบก็กินได้คือกันพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากเพิ่นสิปลูกไว้ถ้าเอาหัวหอมแดงนะครับเนี่ย เบิ่งเนี่ย ป๊าด ยายลาวปลูกไว้งามปานนี้ พุ้นน่ะ พี่น้อง อันนี้คือหัวหอมแดงนะครับ เห็นบ่ คืองามเป็นหม่อง <laughs> ฮะ บ่ได้ไปไส ถ่าของอยู่บ้าน พุ่นอีกนานหนึ่ง เป็นหัวหอมแดงทั้งเบิด ไปง่อยกับ ฮะ บ่ฮอดดอก เขาสิเอาปลาหมึก ปลาหมึกก็สิส่งมื้อนี้ก็สิฮอดมื้ออื่น ปลาแห้งสั่งมื้อคืนนี่ แล้วก็บักขามก็ เขาสิส่งมื้อใด บ่มื้อนี้ก็มื้ออื่น ก็สิฮอดมื้อตึง <laughs> เอา ฮอดมื้อใดก็ส่งพี่น้องมื้อนั้น อันนี้ บักมะม่วงพันธุ์แอปเปิ้ลว่าซั่น พี่น้อง บักม่วงพันธุ์แอปเปิ้ล ผมก็สั่งในเน็ตมาปลูก เห็นบ่ เอามา มียอดเดียวติดๆ นั่นป่งขึ้นแล้ว อันนี้คือติดแล้วเนาะ ติดแล้ว อันนี้คือมะยมชิดพี่น้อง มะยมชิดพันธุ์ทูลเกล้า กับบักปางใหญ่ล่ะ หวานๆ พันธุ์ทูลเกล้าพี่น้อง นั่นน่ะ เห็นบ่ แตกยอดแล้ว มารอบบางหันบ่ทันแตก มีเต็มเป็นยอด เอานะ โอ้ อันซ้อนไป ปลูกหยังได้กิน มันเป็นความสุขทางใจเด้ อันนี้ก็มอนเบอรี่ เนี่ย อันนี้ก็ปลูกเองพี่น้อง มอนเบอรี่
มันเป็นหน่วย
เป็นหน่วยแล้ว อันนี้ก็เขียวยักษ์ หน่วยละโลกว่าพี่น้อง หน่วยเดียวอะ เอาเป็นดอกตัวเนี่ย เป็นดอกทำไม
เป็นหน่วยแล้ว
อ๋อ เป็นดอกแล้วพี่น้อง คลิปนี้หาเบิ่งยากนะครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆอยู่ที่ ตอนนี้จังหวัดยโสธรบ้านบานางเจิมตำบลห้วยแกงอำเภอกุดชุม พุ้นน่ะโอ้เป็นดอกแล้ว ปีนี้สิขายเด้อปีเนี่ย ปีนี้สิขายพี่น้อง ปีเนี่ยไล่สดขายใต้ต้นบักม่วงเลย โลละเท่าไหร่เขาขายอ่ะ เขียวยักษ์ เต็มต้นอันต้านเต้นเลยพี่น้อง ปีนี้จัดทรงเนาะมีไง
มันบ่แม่นอิหยัง
<laughs> สมุน สิออกลูกสมบ่ ฮะเมฆ
แม่นออก
<laughs>
ค่ะ
เบิ่งมันมุดอ่ะ ดังคือกันการ ความสุขของน้อง อันนี้ก็เป็นบักม่วงบ้านเฮาเขาเอิ้นบักม่วงแก้ว มีเบิดอาหารการกินผลไม้รากไม้ต่อโชคเป็นคนมักปลูกพี่น้อง ลางอันก็เกิดเองแน่ก็ได้กิน เนาะแม่ไง คนมักปลูกมื้อนี้ว่าสิไปซื้อเมื่อวานนี้ว่าสิซื้อกกไม้มาปลูกอีกแต่ว่าบ่มีหม้องปลูก คิดหาเบิ่งแล้วว่าเดินบ้านเต็มแล้ว ฮะ มื้อนี้วันหยัง วันอังคารบ่มีตลาด นั่นก็เป็นต้นโพธิ์ใหญ่ อายุประมาณ200กว่าปีพี่น้องหน้าบ้าน นี่ต้นชมพู่โอ้ชมพู่ก็เป็นหมากครับ เนี่ยเห็นบ่อันนี้แต่ผมน้อยๆผุนพอผมปลูกไว้เบิ่งนะพี่น้อง ดูสิ ชมพู่น่ะ ทุกคน เป็นดอกอีกแล้วโอ้มันเป็นยามมันติยาย ป๊าดพี่น้องเบิ่ง ป๊าดชมพู่เป็นดอกแล้วนะครับ พี่น้อง ว้าวว้าว โอ้โหอ่อนซ้อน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  อุ้ยมีครบวงจรนี่เดียวบ้านต่อโชคอ่ะ ป๊าดเกือบแม่นตัดเพิ่นถิ่มเนาะ ไปหาตัดถิ่ม เสียดาย แต่หันมันก็กินบ่แห้งแล้ว อันนี้ไม่ใช่กล้วยธรรมดากล้วยหอมทองพี่น้องในเซเว่นขายหน่วยละ9 บาทนะครับต่อโชคเอามาปลูกพุ่นน้องปงนอแล้ว เอ้ยหาดอกไม้ตอนเช้า บรรยากาศสดใสหน้าบ้านนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ พาพี่น้องเบิ่ง นะครับ อันนั้นข้างผู้ต่อโชคกับปลูกเอง <laughs> ข้างผู้ผมก็ปลูกเองนะครับยายได้เคี่ยวหมาก ข้างของยายอยู่พุ่น ปลูกผู้ละข้างเด้คุณยายปลูกก่อนข้างนั้นเป็นข้างเก่าแก่ข้างนี้เป็นข้างเพิ่งปลูกขึ้นมาใหม่แต่ว่าก็ใหญ่ล่ะแป๊บเดียวต่อโชคปลูกเองมีแต่ผู้เงินมาปลูกผู้เป็ด พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ กะ เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ